สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องแรมซิ่ง เดี๋ยววันนี้เด้อพี่น้อง ผมจะ ออกแบบสบายๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะ อัปเดต แตงให้ชมนะครับ ว่า 25 วันของผม มันเป็นยังไงแล้วไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็ จะมี การใส่ปุ๋ยแบบไหนนะครับยาเชื้อราอย่างไร นะครับ ที่ว่าจะเอาอยู่หน้าฝนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีสาระเต็มๆนะพี่น้องก็ดูให้จบก็แล้วกันนะครับ บางท่านนะครับ ชมคลิป แป๊บเดียวก็หนีกันแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะครับ พี่น้อง สำหรับคนที่ ทำจริง ๆนะครับ ก็ผมก็ พยายามนะครับ จะให้ท่านดูคลิปให้จบจะได้เข้าใจนะครับ จะได้ทำได้นะครับ จะได้ทำได้ งามๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตดานะครับสำหรับแตง ที่ว่าอายุได้ 25 วันแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ นี่ครับแตงอายุ 25 วันแล้ว มันก็จะมีดอก มีหน่วยนะครับ ดอกเริ่มบานนะครับ ตามจริงมันก็ มีหน่วยมาตั้งแต่ เริ่มแทงยอดนะครับ 20 10กว่าวันนี่ก็เริ่มเห็นหน่วยครับนี่ดอกเริ่มบานนะครับนี่ อันนี้ถ้าตอนเย็นนะครับ มันก็เริ่มหุบแล้ว นี่ครับนี่ เห็นไหมครับพี่น้อง ดอกเริ่มบานแล้วทีนี้ หน้านี้นะครับ มันก็เป็นหน้าฝนนะครับ สำหรับแปลงนี้ก็ผ่านฝนผ่านร้อน ผ่านหนาวนะครับ แต่เมื่อเช้านี้นะครับ ลมหนาวก็มาแล้วนะครับ พี่น้อง ที่ไหนมาบ้างครับ ลมหนาวนี่ ส่วนที่นี่ก็เริ่มมาแล้วครับ เช้าก็หนาวเลยครับ พอ ตกกลางวันมานะครับ พี่น้อง โคตรร้อนเลยครับ โอ้ย ทำงานนี่พี่น้องเลย ยังร้อนเลย ยังร้อนเลยครับ วันนี้ แล้วก็น้ำค้างก็แรงนะครับ ตอนเช้าผมมาดูแปลงแล้วนะครับ ผมก็เจอปัญหาแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ เจอปัญหาราน้ำค้างนะครับ พี่น้องนี่ เล่นงานแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ พี่น้อง ไอ้จุดๆนะครับราน้ำค้างนะครับ พี่น้อง25 วัน เริ่มเป็นราน้ำค้างนะครับ แต่ว่าบางแปลงนะครับ อาจจะเป็นที่ใหม่นะครับ ก็จะยังไม่เป็นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นทุกแปลงนะครับ ไม่มีแปลงไหนที่ไม่เป็นนะครับ พี่น้อง แล้วแต่จะเป็นมากเป็นน้อยนะครับ แต่ปัญหาก็มีไว้ให้แก้นะครับ พี่น้อง จะแก้ยังไงก็ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะมาบอกนะครับ ยาตัวเด็ดๆนะครับ เด็ดๆที่ผมใช้เลยนะครับ ที่ว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับ พี่น้องบางท่านนะครับ เจอกับราน้ำค้างถึงกับขาดทุน เจ๊งก็มีนะครับ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกยาให้นะครับ ก็ดูหน่วยก่อนครับ ยาที่ผมใช้นะครับ ช่วงที่อากาศแปรปรวนแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น โปรไฟเลอร์นะครับ โปรไฟเลอร์นะครับ บวก แมงโคเซฟนะครับ สองตัวนี้นะครับ ก็เอาอยู่นะครับ นี่ผมก็ได้ทำการฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันก็ยังเป็นไม่เยอะนะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็ต้องป้องกันไว้นะครับ ก็ต้องป้องกันไว้นะครับ ฉีดป้องกันไว้เลยนะครับ ถ้าอายุได้20กว่าวันแล้ว ดอกก็จะมันบานๆ ก็ ยานะครับ บอกไปแล้วนะครับ ก็ ไปหาซื้อมาฉีดกันซะนะครับ พี่น้องจะได้ไม่ต้องเจ๊งนะครับ <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับ มาอัปเดต ให้ชมนะครับ ว่ามันงามจริงไหมนะครับ โอ้ถุงจียอนแสงพี่น้องด้านนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง ก็ชมไปนะครับ ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็25วันนะครับ พี่น้อง ช่วงนี้นะครับเขาจะออกแขนงนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมนะแขนงที่ว่ามันตกอยู่เนี่ยครับ ต้องรีบจับขึ้นนะครับ อย่าให้เขาตกนานนะครับแบบนี้ จับขึ้นเลยนะครับ สูตรจับแขนงก็ลงคลิปให้แล้วแหละ ก็เข้าไปหากันนะครับ เข้าไปหาดูวิธี การจับแขนงแบบไหนจับได้เร็วนะครับ เนี่ยครับ มันจะตกอยู่เห็นไหมครับ นี่ครับ ตกอยู่กับพื้น ก็จะจับขึ้น จับขึ้นเลยนะครับ พี่น้อง จับขึ้นให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าจับไหวตัวนี้นะพี่น้อง หมายถึงว่าอย่าให้นอนกับพื้นนานนั่นแหละ ถ้ามีเวลาก็มาจับขึ้นนะครับ เพราะว่าสูตรดกนี่มันก็จะเกี่ยวกับ พวกแขนงดานะครับนี่ แขนงที่ว่ามันร่วงๆนี่ครับ มันมีแต่หน่วยนะครับ นี่พี่น้องดูเถอะ ถ้าเราจับขึ้นเร็วนะครับ หน่วยก็จะไม่ร่วงนะครับ จากประสบการณ์นะครับ ถ้าพี่น้องปล่อยมัน แบบว่าร่วงเยอะๆแล้วนะครับ มันก็ อาจจะทำให้หน่วยพวกนี้ร่วงนะครับ นี่ หน่วยอยู่ก็แขนงนี่ครับ เห็นไหมนี่ หน่วยน้อยๆนี่ นี่ครับ มันก็ติดทุกข้อนะครับ ติดทุกข้อนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆ ก็ บางคนนะครับ ว่ามันจะติดอยู่ทุกหน่วยนะครับ มัน ก็ไม่ติดอยู่ทุกหน่วยนะครับ พี่น้อง ถ้าติดอยู่ทุกหน่วยนะครับ ค้างนี้ผมรับประกันเลยว่าหัก นะครับ มันก็มีร่วงเบื้องอะไรเบื้องนะครับ ไม่ใช่ว่า แต่ว่าหน่วยก็ลำต้นนะครับ ก็จะติดดีกว่ากับแขนงนะครับ ผมก็ไม่รู้คือกันว่ามันสาเหตุอะไรนะครับ แต่แขนงถ้าจับขึ้นไว้แบบนี้นะครับ จับขึ้น มันก็จะติดอยู่นะครับ นี่ลูก จะติดอยู่ก็จะเป็น ลูกเมื่อเลยนะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกยาเชื้อราดีๆนะครับ คนไหนที่เข้ามาดูคลิปแล้วนะครับ ก็ไปหาซื้อมาฉีดกันซะ <laughs> ไปหาซื้อมาฉีดกันเด้อพี่น้อง ป้องกันไว้ก็ได้ครับ เพราะว่าถ้า20กว่าวันนี่ จำเป็นที่สุดเลยนะครับสำหรับ ยาเชื้อรานะครับ25 วัน ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ พี่น้อง ว่า กี่วันจะได้เก็บนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ พื้นที่ ก็ประมาณ2 งาน 2 งานก็กว่านี่ละมั้งครับ หรือว่าเท่าไหร่ผมก็ไม่เคยวัดนะครับ รู้แต่ว่าเม็ดพันธุ์นะเหมือนกระป๋องหนึ่งนะครับ เม็ดพันธุ์ 100 กรัมเหมือนหนึ่งกระป๋องนะครับ บางบ่อนก็ยังไม่เป็นนะครับ พี่น้องนี่ราน้ำค้าง ก็ต้นเบิ้งก็ยังไม่เป็นนะครับ แต่ก็ถ้าเห็นแล้ว นิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยเริ่มแสดงอาการนิดๆหน่อยๆก็รีบหายามาฉีดกันนะครับ แล้วก็เรื่องของแหนงนะครับนี่ ตก อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ เอาซ้ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อ้าวลืมไปว่าบอกปุ๋ยหรือยังเนาะ บอกยังครับพี่น้อง อ๋อถ้ายังไม่บอกการใส่ปุ๋ยท้ายคลิปนะครับ นับว่าเป็น โชคดีของคนที่ดูคลิปจบกันแล้วกันนะครับ สำหรับคนทำแตงนี่ดูจบ